สวัสดีตอนเช้าครับ เช้าของวันศุกร์ครับ วันนี้เราจะพามาดูสวนนะครับ โซนที่ปลูกใหม่นะครับ อายุ4 เดือนแล้วเราจะเอาลูกแล้วนะครับ เราจะเอาลูกแล้วนะครับ ลักษณะการเอาลูกก็คือ ดอกกิ่งก้านสาขาที่มันยาวๆนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัดเลยครับ ตัดเลยนะครับ ให้มันแตกใหม่ครับ พอแตกออกมาคราวนี้มันจะมาพร้อมกับลูกนะครับลำต้นแข็งแรงแล้วนะครับเพราะเราดูแลอย่างดีนะครับลำต้นแข็งแรงนะครับ สามารถที่จะเอาลูกได้นะครับ เราไม่ปล่อยให้สูงนะครับ อันนี้คือเราที่ตัดทิ้งนะครับ ที่ตัดทิ้งเลยนะครับ ตัดทิ้งเลยครับ เห็นไหมครับ ลูกมันออกมาครับ ลูกจะออกมาแบบนี้นะครับ นี่เราพร้อมจะเอาลูกแล้วนะครับ กิ่งไหนที่ไม่มีลูกเราก็ตัดทิ้งเลยครับ มันจะออกมาใหม่นะครับ มันจะออกมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ลูกออกมาแล้วครับ นะครับ มันยาวๆตัดทิ้งเลยครับ มันจะยาวมากนะครับ ตัดทิ้งให้สั้นนะครับ นับมา4คู่ใบนะครับ หรือ5คู่ใบ ตัดทิ้งเลยนะครับ มันก็จะแตกดอกออกมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันออกมาใหม่ มันจะมาพร้อมกับลูกครับ เห็นไหมครับเลยตัดทิ้งแล้วนะครับ มันออกมาใหม่ ทีนี้มันจะให้ผลผลิตแล้วครับ ครับ นะครับ แตกออกมาใหม่เห็นไหมครับ เราตัดทิ้งนะครับ ตัดไปเราตัดทิ้งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราตัดทิ้งแล้วนะครับ มันออกมาใหม่เห็นไหมครับ มากับลูกครับ มากับดอกกับลูกเลยครับ เนี่ยที่เราตัดทิ้งครับ อันนี้ออกลูกแล้วโอเค เด็ดเลยครับ เด็ดยอดเลยครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ยังไม่ออก มันก็จะออกมานะครับ นี่กำลังออกครับ เห็นไหมครับ มันกำลังออกมา มันจะมาพร้อมกับดอกกับลูกครับ การทำฝรั่งต้อง เราอย่าให้ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติมันจะสร้างแต่ใบนะครับ ตัดทิ้งเลยครับ เห็นไหมครับ ตัดทิ้งเลย ไม่ต้องเสียดายครับ เพราะลำต้นมันแข็งแรงนะครับ มันสามารถที่จะเอาลูกได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ลูกมัน จะมาพร้อมกับลูก เห็นไหมครับ โซนใหญ่เราก็ทำสาวนะครับ อีก4 เดือน เริ่มต้นปีใหม่เราจะมีฝรั่งเต็มสวนเลยนะครับ จะออกพร้อมกันเลย ออกไปเรื่อยๆเลยครับ ชุดนี้ออกมาเสริม จากที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมีขายตลอดไปครับ ตลอดปี เห็นไหมครับ ตัดทิ้งเลยครับไม่ต้องเสียดายเห็นไหมครับตัดทิ้งเลยครับเนี่ย มันจะออกมาเห็นไหมครับ มันจะออกมาพร้อมกับดอกดา พร้อมกับผลแล้วครับ เห็นไหมครับกำลังแทงยอด ที่ตัดแล้วกำลังแทงยอดออกมามันจะมีดอกนะครับ เห็นไหมครับ เราพร้อมที่จะเอาลูกครับเพราะเราต้นมันแข็งแรงแล้วนะครับ มันก็จะออกมานะครับพร้อมกับลูกเห็นไหมครับ ตะกแตน เห็นไหมครับ ตัดทิ้งเลยครับไม่ต้องเสียดายนะครับ ถ้างั้นมันก็จะ แทงยอดออกมาเรื่อยยาวไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับออกมานะ อันนี้ยังไม่ออกมันก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับแมงตัวนี้อันตรายครับตัวนี้ ฆ่าทิ้งเลยครับ มันจะกัดกิน ยอดกัดกินต้นอ่อนกัดกินเยื่อ ทำให้ต้นไม่สมบูรณ์นะครับถ้าเจอแล้ว